สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิก Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกนะคะ ประจำช่วงเดือนเมษายนนะคะ จากวันนี้นะคะถึงช่วงสิ้นเดือนเมษายน สามสิบ เมษายนนะคะ เพื่อนๆคนโสดชาวพิจิก คือผู้ที่มีลัคนาเอ่อขอโทษค่ะ มีวันเกิดนะคะ ในระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์ในราศีพิจิกก็ดูได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สถานการณ์ของคุณคนโสดโสดสนิทนะคะ คลิปนี้นะ เพื่อนๆคนมีคู่นะคะ จะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ เรามาดูกันเลย ตัวตนของคุณค่ะ เป็นยังไงการอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ General Reading นะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า อืม มาดูกันเลย ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย ให้หมอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไพ่เด็กถือถ้วยแอบชอบใครอยู่หรือเปล่าคะ ตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางเนาะนะคะ ดาวประจำตัวนะคะ ไปอยู่ในเรือนที่แปดนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่า อาจจะเป็นการเดินทางทำบุญไหว้พระขอพรด้วยนะคะ ได้ทำอะไรอย่างที่ใจเราต้องการ ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราคาดหวัง นะคะ ถ้าคุณเดินทางนะคะ คุณโชคดีนะ เด็กถือถ้วย เป็นช่วงที่คุณอาจจะแอบชอบใครก็ได้นะคะ คนไกลๆ <laughs> คนไกลๆ คุณอาจจะมี ความรู้สึกนะคะ ดีๆต่อใครสักคนหนึ่ง เรามาดูกันเลย เด็กถือถ้วย แสดงว่าช่วงความรู้สึกของคนโสดชาวพิจิกนะ คุณ คุณอาจจะมีคนที่คุณแอบปลื้มแอบชอบนะ ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ คุณเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณนะ แต่มันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆนะคะ เข้ามาพัวพัน เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ ในอดีตที่ผ่านมามีหกเหรียญ สิบดาบ หกถ้วย และเก้าถ้วย อ่ะ Love Affair แน่นมากนะคะ เป็นพลังงานของ Love Affair ค่ะ เป็นพลังงานของการถูกหักหลัง การถูกแทงข้างหลังได้ บางคนเองนะคะ อาจจะเจอกับคนเจ้าชู้ หรือเราเป็นคนเจ้าชู้เองก็ได้นะ ไพ่สลับกันได้เป็น vice versa นะคะ ลองสลับดูนะ แต่ในความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขอ่ะ คุณอาจจะได้เข้าไปพัวพันหรือว่าคุณอาจจะมีคนเก่าๆของคุณในอดีตกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ บางคนเองนะคะ อาจจะมี choice มี option เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนน่าค้นหา คนโสดชาวพิจิกเป็นคนน่าค้นหานะคะ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะง่ายที่จะมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม ให้เข้ามาค้นหาตัวตนของคุณนะคะ อยากเรียนรู้ตัวตนของคุณ สิบดาบ คือความผิดหวัง ความเสียใจ หกเหรียญ ความสัมพันธ์ในอดีตอาจจะมีการให้และรับไม่เท่ากันได้นะคะ คนหนึ่งเป็นคนที่ enjoy อยู่ฝ่ายเดียวนะ อีกคนนึงก็เป็นคนที่ต้องทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็เลยทำให้คุณเจ็บก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ถูกแทงข้างหลังนะ อืม แต่ชาวพิจิกนะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งในตัวเองนะ แสดงว่าสิ่งที่ผ่านมานะ ถ้าคุณเดินออกมาแล้วนะคะ คุณมีโอกาสน้อยมากที่คุณจะเดินกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เดิมนะคะ อ่า เด็กถือถ้วยเอาล่ะ คุณคงจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกดีๆด้วยแล้วล่ะนะคะ ในช่วงเดือนนี้ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยมีพลังงานของสี่ดาบ สองดาบ หกไม้ เก้าดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ แปดดาบ ดาบมาหมดเลยค่ะแม่ <laughs> ยังไงก่อน <coughs> ขอโทษค่ะ เอ่อ <coughs> แม่บอกขออนุญาตจิบน้ำนะคะ ตัวตนเขาได้สีดาบมีพลังงานของธาตุลมมาเยอะ เรามองว่าคนคนนี้จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มีอยู่ใน <laughs> มีแนวโน้มสูงว่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุน ตุล กุม นะคะ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการทำงาน ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้น เรามองว่าเขาเป็นคนที่มี energy เป็นคนที่มีเหตุมีผลมีตรรกะนะคะ เป็นคนที่สิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ ฉันจะต้องสำเร็จนะคะ สี่ดาบ สี่ดาบบอกว่าเขาค่อนข้างนิ่ง เขาอาจจะเพิ่งไปทำอะไรสักอย่างมาแล้วเขาประสบชัยชนะ ต้องอ่านว่าชัยชนะ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ Victory นะคะ Six of Wands คือไพ่แห่งชัยชนะ เขาได้รับชัยชนะจากสิ่งที่เขาได้ลงมือทำ แต่การที่เขาได้รับชัยชนะนั้นมันทำให้เขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ขอขยายนะคะ สี่ดาบคืออะไรก็ยังได้ห้าดาบ อะไรกันนี่นะคะ ให้ดาบมาหมดเลย ขอขยายเพิ่มเติม ฝ่าฟันค่ะ บุกบ่าฝ่าฟันนะคะ อุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เจ็ดไม้มาอีก ไปเปิดต่อแล้วนะนะคะ คนคนนี้เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมาเยอะเลย แล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเบาสบายแล้วนะคะ ตัวของเขาเองนะคะ อาจจะมีสภาวะของอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงง่ายด้วย เป็นคนขยัน เป็นคนเอาจริงเอาจังในด้านของการทำงาน ในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องฝ่าฟัน ชีวิตเป็นง่ายๆนะคะ คนคนนี้ ข้อดีของเขานะคะ คือเขาจะเป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะ เขาจะใช้เหตุและผลนำความรู้สึก เช่นอยากได้อะไร ต้องดูก่อน ประเมินก่อนว่ามันมีเหตุผลไหม ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน เหมาะสมไหมนะคะ เหมาะสมไหม คู่ควรไปด้วยกันได้ไหม จริตถูกกันไหม ชอบอะไรเหมือนกันไหมนะคะ มีแนวโน้มว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่เดินทางไกล คุณอาจจะเจอเขาจากการทำงานนะคะ เอ่อ การเดินทาง การทำงาน ในที่ทำงานธุรกิจของคุณ ถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ ในที่ ใน ในธุรกิจ เป็น partner ของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ต้องติดต่อประสานงาน cooperate กับคุณนะคะ เขาผ่านความเจ็บปวดนะ เขาผ่านความเสียอกเสียใจนะคะ เก้าดาบ แปดดาบ เกิดเหตุการณ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง หลายๆเหตุการณ์ มันทำให้คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ สี่ดาบ เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างที่จะพักนะคะ เป็นช่วงที่เขาเหนื่อย เป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะพักนะคะ <coughs> อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ต้องเลือกนะคะ ซ้ายหรือขวาดี choice option ทางเลือกหรือตัวเลือกหรือคนคุยนะคะ ได้ สิ่งที่เขาคาดหวังอ่ะมันไม่ได้ไงนะคะค่อนข้างจะอึดอัดอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะหรืออาจจะนานด้วยเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น toxic relationship ก็ได้ นะคะต้องอ่านแบบ ระบุ ระบุว่าเป็น toxic relationship ได้เพราะว่ามันเป็นไพ่ค่อนข้าง intense นิดนึงนะอืมนะคะค่อนข้างไอ้นี่นิดนึง แต่ว่าเขาผ่านอ่ะเขาผ่านมันมาได้แสดงคนคนนี้สตรองมากไพ่ใบนี้ไพ่แห่งชัยชนะกลับเมืองมาแล้วนะคะไปรบมาแล้วชนะแล้วนะคะกลับมาบ้าน นำความ ปิติยินดีกลับมาให้กับ บ้านเมืองของเขามาให้กับเมืองของเขามาให้กับประชากรของเขาเพราะฉะนั้นคืออะไร คือเขาเป็นนักสู้นะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้าง เขามีความเป็นผู้นำนะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นเป็นเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำ เขามีลูกน้องเห็นไหมคะมีลูกน้อง มีลูกน้องมีลูกมีลูกน้องภายใต้บังคับบัญชา เป็นมีโอกาสเป็นทหารตำรวจได้ นะคะหรือผู้บริหารที่มีลูกน้องมีคนที่ต้องดูแลปกครองนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ค่ะเป็นลูกน้องได้อย่างนี้นะคะ มีลูกน้องนะคะ เรามาดูกันถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้างคะ ดาวความรักของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้คนโสด อาจจะพบรักจากการทำงานและการเดินทางนะคะเน้นๆ <coughs> King of Swords อ่ะเห็นไหมมาอีกแล้วจ้ะธาตุลมไพ่ดาบมาอีกแล้ว ธาตุลมยังสื่อถึงทางไกลออนไลน์และต่างประเทศได้นะคะเนาะไพ่ดาบเพราะฉะนั้นไพ่ Energy มาแบบนี้ ส่วนตัวแม่หมอมองว่าเป็นรักทางไกลได้นะคะเพราะเขาต้องเดินทางอยู่เสมอเห็นไหม หากเขาเข้ามาค่ะเขาจะ take action อย่างไรบ้างในความสัมพันธ์นี้ มีไพ่ King of Swords Two of Pentacles The Hierophant The Chariot The Hermit ราชาถือดาบ ผู้ที่มีความเข้มแข็งผู้ที่สละความสุขของตนเอง เพื่อแต่บางครั้งอาจจะเครียดง่ายเนาะอืมคือ มี มีความ เหมือนเอาแต่ใจ แต่ก็มีเหตุผล นะคะ <coughs> การเดินทางใน Chariot อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะคะ เป็นผู้ใหญ่ ภายนอกอาจจะดูดุๆแต่จริงๆภายในเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้ง่าย มีความกระตือรือร้น กล้าคิดกล้าทำ ใช้เหตุใช้ผลนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ อาจจะมีอายุ อายุ อายุห่างจากคุณนะคะ วัยกลางคนนะ อืม หรืออาจจะอายุมากกว่าคุณไปเลยนะคะ สิบปีขึ้นไปบวกลบ แต่เป็นคนรูปงาม ถ้าเขาอายุมากเขาจะดูอ่อนกว่าวัย นะคะ เพราะว่า ชาทลมเป็นคนอารมณ์ดี <laughs> คืออาจจะเครียดแหละ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เอ่อ เพื่อนเยอะ ชอบกิจกรรม ชอบทำอะไรกับคนหมู่มากนะคะ ชอบเดินทางท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เขามีความสุขนะคะ คนนี้ก็อาจจะดูแบบ เอ่อ แต่งตัวดีนะคะ แล้วก็อ่อนกว่าวัยได้ ถ้าเขาอายุมากเขาจะดูอ่อนกว่าวัยนะคะ เป็นคนมี ปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดี แต่เขาก็จะเปลี่ยนแปลงได้ง่าย อารมณ์เขาอาจจะขึ้นลงลงง่ายเนาะ ถ้าเขาเข้ามาเรามองว่า มันเหมือนกับยังมีอะไรบางอย่างที่ ตัวอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเพิ่งจบมาหรือ ผ่านเหตุการณ์ toxic มานะ เรารู้สึกว่าเป็น toxic เหตุการณ์ร้ายๆนะคะ มา มันเลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้า และเป็นช่วงที่เขากำลังพักจิตพักใจ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่มันนิ่ง แสดงว่าอาจจะเป็นช่วงที่เขาต้องการที่จะฮีลความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ รวมถึงเรื่องของการทำงาน อาจจะมีการเดินทาง เดินทางอยู่เสมอนะคะ ประมาณนี้ ก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอจากการเดินทางและการทำงานไม่หมออ่านไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะมันยังเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของการพูดคุยกัน เรื่องของการ ศึกษาดูใจกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวและเดินทาง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา อาจจะมีการได้ชวนไปทำบุญนะคะ The Hierophant ชวนไปทำบุญค่ะ ปฏิบัติธรรม หรือไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนานั้นๆนะคะ ที่เขาเคารพนับถือหรือคุณเคารพนับถือนะคะ The Chariot การเดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ มันจะมี energy ของชาวต่างชาติต่างศาสนาวัฒนธรรมด้วยนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยตัวของเขาเองหรือ แวดล้อมของเขาหรือสิ่งที่เขาจะ เดินทางนะคะ เพื่อไปใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่มีความแตกต่างนะคะ ในด้านของศาสนาวัฒนธรรม นะคะ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม คนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะ ยังคงหาคำตอบยังคงหาทางออกให้กับตัวเองอยู่นะคะ อาจจะเป็นช่วงมีบางช่วงนะคะที่คุยบ้างนะคะ แล้วก็เงียบหายไปบ้าง เพราะว่า เขาอาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงได้ด้วยนะคะ คือ ออกสังคมได้ชอบเจอเพื่อน แต่กลับเข้าบ้านนะคะ ก็จะอยู่ในห้องขอพักผ่อนแล้วก็ดูซีรีส์ก็ได้ อ่านหนังสือก็ได้นะคะ หรือว่าทำอะไรก็ตามที่มันเป็น เอ่อ เวลาส่วนตัวนะคะ ชอบ ชอบอยู่อย่างสงบ ชอบความสงบ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ถามว่าทำไมต้องชอบอ่ะ ก็เขาเครียดมาเยอะแล้วไง คือออกไปข้างนอกชีวิตมันมีแต่ความเครียด มันมีแต่ความวุ่นวายนะคะ คือด้วยตัวเนื้องานเองนะคะ และด้วยสิ่งที่เขาผ่านมา มันเลยทำให้ค่ะ สิ่งที่จะชาร์จ energy เขาก็คือหนึ่งการออกไปเดินทางท่องเที่ยวไปเปิดโลกนะคะ เติมพลังชาร์จแบตให้กับชีวิตของตัวเอง รวมถึงเนี่ยค่ะ การอยู่เงียบๆพักผ่อนในบ้านของตัวเองนะคะ ที่ที่ปลอดภัยที่ที่เขามีความรู้สึกสบายใจนั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็น ชาวลัคนาราศีกันนะคะ กรกฎ พฤษภ ผู้ที่เกิดในวันที่สองนะคะ เดือนสอง วันศุกร์ วันพุธ เดือนเก้า เดือนพฤษภาคม วันจันทร์ ราศีกรกฎนะคะ เดือน เดือน อ่า เดือนเจ็ดนะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันค่ะ พลังงานเอาคำจะเป็นยังไง หากเพื่อนๆนะคะกำลังตามหาคนที่มี เป็นสายบู๊ สายลุย เป็นคนที่มี อาจจะดื้อหน่อยนะ แต่เขามีเสน่ห์ เขาคุยเก่ง เขาตลก บางครั้งเขาขายขำนะคะ เออ แต่ถ้าเครียดเขาก็ไม่ขำนะ เออ เออ แต่เขาจะเป็นคนที่มีความแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนหลาย เหมือนสองบุคลิก หรืออาจจะหลายบุคลิก อ่ะ ถ้าไปทำงานก็จะจริงจังนะ ซีเรียส อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใน part ที่ เอ่อ นอกเวลางานแล้วนะคะ ก็จะเป็นคนน่ารักคนนึงนะคะ มีเพื่อนเยอะนะคะ คุยสนุก คุยเก่ง นะคะ ชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับความทันสมัย เทคโนโลยี รวมถึงการเดินทาง ท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์ เป็นคนที่มีหลายๆมุม เป็น เป็น เป็นคนที่มีความ วาไรตี้ ในตัวเอง หลายๆมุม ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ เหมือนเป็ดอะ คนคนนี้มีความแบบ multi skill นะคะ เอ่อ ความสามารถหลากหลายรอบด้านอะ เหมือนเป็ดอะ ทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เจาะจง นะคะ แต่เขาจะปรับตัวได้ดี แล้วคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่มี มีเสน่ห์ <laughs> อย่างบอกไม่ถูก เขาอาจจะดูแบบไม่สน แต่ไอ้ที่บอกไม่สนเนี่ยมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่ง นึกออกไหมนะคะ คืออารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ว่าก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญด้วยนะ ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็ชอบอะไรใหม่ๆ ชอบอะไรที่มันไม่ เขาไม่ค่อยยึดติดนะคะ ไม่ค่อยยึดติด ชอบผจญภัย ชอบเปิดอะไรใหม่ๆ แบบ แต่ไม่ ไม่ ไม่ถึงขั้น extreme นะคะ ไม่ถึงขั้นแบบลุยเหมือนธาตุไฟนะ เพราะธาตุลมเนี่ยเขาจะชอบอะไรหลากหลายนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ลุยมากขนาดนั้นเนาะเนี่ย อืม ภายนอกดูเย็นชานะคนเนี้ย แต่ว่าภายในจิตใจดีมากนะคะ ชอบทำบุญด้วยเห็นไหม นะคะ เป็นแบบ เป็นสายนักประพันธ์ นักกวี นักคิด นักเขียน นักธุรกิจ ก็จะเป็นออกแนวทางการทูตนะคะอ่านะคะ อืม ฝ่ายแบบติดต่อสื่อสาร communication การติดต่อสื่อสาร แผนกประชาสัมพันธ์ ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะให้บทเรียนกับเราได้ เพราะเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเรา เขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากนะคะ ถ้าคุณชอบ คนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ คนคนนี้ก็คือตอบโจทย์นะ เรามาดูกันค่ะ พลังงานเอาคำจะเป็นยังไงเอ่ย มีพลังงานของสามเหรียญ สองไม้เท้า สิบเหรียญ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ ไพ่ Princess of Pentacles พลังงานเอาคำนะคะ คนโสดชาวพิจิก ในเดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงเดือนที่คุณเอง จะได้ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณ ได้เริ่มทำไปแล้วนะคะ คุณเองคุณจะได้สานต่อมันนะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ งานหรือธุรกิจเองนะคะ เป็นช่วงที่ขยัน <laughs> เป็นช่วงที่ เอ่อ อาจจะไม่ได้ขยันมากขนาดนั้นหรอกนะ เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนที่แปด อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางนั่นแหละนะ หรือการ เคลียร์สิ่งที่ที่ทำลงไปแล้วนะคะ อืม อาจจะเป็นการเคลียร์อะไรบางอย่างก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มสิ่งใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม แต่ใดๆก็ตามนะคะ บางท่านคุณอาจจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ได้ทำด้วยเนาะ ได้ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้สานต่อสิ่ง เห็นไหมคะ สามเหรียญเนี่ย ก็ได้นะ เนี่ย สองไม้เท้านะคะ สิบเหรียญ เป็นช่วงที่ โอ้ สิบเหรียญ <laughs> การเงินก็ปังนะคะ ปังปุริเย่เลยแหละ สิบเหรียญเนี่ย อืม นะคะ อาจจะได้ผลตอบแทน ได้เงินก้อน หรือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ รอคอยไว้นะคะ ได้เยอะเลยแหละเนาะเงิน incentive เงินปันผลนะคะ หรือว่า สิ่งที่ตอบแทนในสิ่งที่คุณได้พยายามลงมือทำไปตลอดนะคะ ที่ผ่านมามันก็เห็นผลแล้ว เก้าถ้วยมีเสน่ห์นะคะ ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ <laughs> คนก็อยากเข้าหานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเดือนที่ถ้าคุณเดินทางนะคะ คุณอาจจะพบรักจากการเดินทางเลยนะนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนที่คุณแบบเด็กถือถ้วยคุณอาจจะมีคนแอบชอบนะคะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะได้มีการสานด้วยนะคะเนาะสานต่อเนี่ยค่ะ ได้ด้วย แต่มันยังจะเป็นอะไรที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละเนาะ เพราะธาตุดินมานะคะ แล้วก็มีไพ่ธาตุ เหรียญด้วย อ่ะไพ่ธาตุดินธาตุน้ำมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนน้ำซึมบ่อทรายค่ะ เราเทน้ำลงไปในดินนะคะ น้ำก็จะค่อยๆซึมไปในดินนะคะ และผลผลิตของต้นไม้หรือเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆที่เราปลูกเอาไว้ มันจะค่อยๆงอกเงยออกมา มันจะค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆนะคะ เพราะอะไร เพราะด้วยตัวไพ่เก้าถ้วยมาบอกว่าตัวของคุณเองคนโสดชาวพิจิกเองอะค่ะ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะมี standard หรือมาตรฐานค่อนข้างสูง เก้าถ้วยอะมีคนเข้ามาให้คุยก็คุยนะคะ อาจจะมี choice มี option ให้คุณได้เข้ามาเลือกได้ด้วยนะคะ เดือนนี้แม้ว่าคุณเองนะคะ เด็กถือถ้วยตัวตนของคุณ คุณอาจจะมีใครที่คุณชื่นชอบอยู่แล้วภายในใจหนึ่งคน นะคะ หรือสองคนก็ได้ whatever นะคะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ คุณเองอาจจะยังไม่ได้ปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นนะคะแม่หมอมองแบบนี้ เพราะเก้าถ้วยเนี่ยมีเสน่ห์ไง เพราะมีเสน่ห์นะ มีแต่คนเขาอยากเข้ามานะคะ ว่าจะเป็นช่วงเดือนที่คุณแบบอ่ะกอบโกยนะคะ ความรู้สึกดีๆเหล่านี้เอาไว้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ คนโสด ชาวพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้าง หนึ่งใบ Rest and relaxation is essential นะคะ Simply ขอโทษค่ะ Simple acts of kindness. Embrace your emotions. ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า พักอะค่ะ พักผ่อนผ่อนคลาย มันจำเป็นมากเลยนะในชีวิต ต้อง พักบ้าง เอาล่ะ ถ้าคุณพักอยู่แล้วนะคะ ก็ ก็ดีนะคะ เป็นการเติมพลังให้กับชีวิตของคุณนะคะ หากคุณเหนื่อยล้าจากอดีตที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนอาจจะมุ่งมั่นไปกับการทำงานนะคะ การ achieve สิ่งที่เราตั้งเอาไว้ บรรลุเป้าหมาย ที่เราตั้งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน รวมถึงเรื่องของความรักนะคะ ใดๆก็ตามนะคะ passion ที่คุณมี เราเชื่อว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆ แต่เดือนนี้ค่ะ เป็นช่วงเดือนที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณผ่อนคลายแล้วก็พักบ้างนะคะ เดินทางท่องเที่ยวค่ะ ทำบุญนะคะ เพื่อ เพื่อส่งเสริมนะคะ ให้เราได้พบเจอกับสิ่งที่ดียิ่งขึ้น พักผ่อนนะคะ พักจิตวิญญาณ พักสมองนะคะ ให้เราได้ผ่อนคลายบ้าง Kindness energizes you and brings happiness to those around you. ความใจดีมีเมตตากรุณานะคะ จะเพิ่มพลังให้กับคุณรวมถึงนำพาความสุขมาให้กับคนที่อยู่รอบข้างของคุณด้วยนะคะ Embrace your emotions, allow your feelings to surface and be accepted. โอบกอดความรู้สึกของตัวของคุณ อนุญาตให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวของคุณ แปลว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ ให้ทำตามเสียงของใจตัวเอง ความรู้สึกที่แท้จริงด้วยนะคะ Look inside yourself, examine what is causing you to feel this way. หากเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกท่านไหนคุณมีคำถามเกิดขึ้นภายในใจนะคะ ให้ลองมองไปในใจของตัวคุณ และถามตัวเองซิว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ ถามไปที่ใจลึกๆของตัวคุณนะคะ คำตอบอยู่ในนั้น Acceptance is the key to inner peace. At times, we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control นะคะ การยอมรับคือกุญแจอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะเข้าไปถึงความสงบสุขภายในจิตใจนะคะ หลายๆครั้งเราต้องยอมรับหลายๆสิ่งนะคะ ที่เราเป็น ไม่มีเหตุผลอะไรนะคะ ที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เหนือการควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะ ก็คือตัวเรานั่นเอง ใจเรานั่นเอง การกระทำของเรานั่นเองนะคะ สิ่งไหนที่เป็นของเรานะคะ สักวันหนึ่งค่ะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ <laughs> เปรียบเสมือนดาวที่มีมาตรฐานราชาโชคเนาะ <laughs> ดาวมาตรฐานราชาโชคนะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นความรวยความรักความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงเตรียมพร้อมตัวเราเองแหละ ให้เหมาะสมนะคะ และให้พร้อมที่จะต้อนรับโอกาสดีๆที่จะเข้ามา คนดีๆที่จะเข้ามา ความรักดีๆที่จะเข้ามา สำคัญที่ตัวเราเป็นเช่นไรจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามานะคะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะ และนี่คือการอ่านแบบภาพรวมนะคะ หากเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าไหนต้องการสนับสนุนช่องนะคะ ก็สามารถให้ Super Thanks ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ไว้พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ